กดสั่งได้เลยนะครับบนตะกร้าร้านค้านะครับนะผมปักในตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับนี่ผมลงสินค้านะครับเติมสินค้าเอาไว้ให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นอวนเข็นนะครับอวนเข็นปลานะครับแล้วก็เนื้ออวนนะครับตาเรือใบทองนะครับเอ่อเอ็นเบอร์ยี่สิบห้านะครับนะตาสามเซนนะครับแล้วก็ลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับในแนวดิ่งนะครับลึกเจ็ดสิบห้าตาในแนวดิ่งนะครับความลึกนะครับตั้งแต่ทุ่นนะครับถึงตะกั่วนะครับประมาณสองเมตรยี่สิบห้านะครับตาสามเซน เอ็น ยี่สิบห้านะครับขนาดยอดนิยมนะครับเสน่ห์ของอวนเข็นก็คือเราสามารถนะครับจับปลาได้ตั้งแต่ปลาเล็กนะครับยันปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่กว่าตาอวนนะครับติดหมดนะครับนะถ้าปลาตัวใหญ่ๆนะครับมันจะหนีอวนนะครับแล้วก็ขึ้นมาเกยหาดนะครับนั่นถือว่าโชคดีนะครับนะโชคดีเป็นของคุณแล้วนะอ่านี่นะครับ อยากอยากได้นะครับกดสั่งได้เลยนะครับบนตะกร้าร้านค้าร้านท่าชนะอวนลากร้านขายอวนริมทะเลหาดสำเร็จนะครับนี่นะครับอ้อพูดถึงตะกั่วนะครับนี่ผมใส่เป็นมาตรฐานไปนะครับสองกิโลแต่ถ้าใครอยากได้หนักๆนะครับเพิ่มได้นะถ้าถ้าสูตรนี้นะครับของผมนะลื่นปื๊ดนะครับเข็นบนโคลนก็ได้นะแต่อย่าให้คลื่นแรงนะก็นะครับเชือกคร่าว หนา สามมิลครึ่งนะครับของผมนะครับเนี่ยมาดแบบนี้ไม่รู้แน่นอนนะครับโอ้โหน่าใช้มากๆนะครับผมเห็นหัวนี้นะผมอยากเอาลงไปเข็นเองนะครับนะแต่ไม่ได้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะไปแล้ว สวัสดีครับโอ้ยหนักว่ะ หนักจริงๆอ่ะ